And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับนะตอนที่ทำคลิปอยู่นี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณบ่าย2โมงกว่าๆนะครับผมซึ่งตอนปล่อยคลิปหรือตอนที่คุณมาดูคลิปนี้เนี่ยเกมอาจจะเปิดแล้วนะครับคุณอาจจะเข้าไปดูในเกมแล้วว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแต่ว่าเพื่อให้มันเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับคลิปนี้ผมจะมาสรุปสิ่งใหม่ด้วยรวมถึงสิ่งที่เป็นของเก่าที่เขาเปรยๆออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยแต่เน้นๆที่สิ่งใหม่ที่อาจจะยังไม่ได้เคยบอกมาก่อนหน้านี้เลยนะครับก็คือเรื่องของ gameplay นะฮะปรับอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะสรุปให้ดูก่อนที่คุณจะเข้าไปเล่นในเกมหรือว่าคุณเล่นเกมอยู่คุณอาจจะเข้ามาดูคลิปนี้ก่อนก็ได้แล้วก็เข้าไปเปรียบเทียบนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดแล้วสิ่งที่โคนามิประกาศเนี่ยมันจะสังเกตเห็นชัดเจนมากหรือเปล่าในการเล่นนะครับผมอ่ะแต่ก็อาจจะไม่ได้มีคลิปประกอบให้ดูนะครับเพราะว่าพี่โคแกก็อาจจะงานรีบนิดนึงยังไม่ได้มีคลิปประกอบให้ดูว่า gameplay ที่ปรับเปลี่ยนมีอะไรบ้างหรืออาจจะไม่ได้ปรับอะไรบ้างนะครับอ่ะมาไล่ดูกันแล้วกันนะครับดู part ที่ 1 ก่อนนะครับมี 2 part นะครับผม A new update นะครับ 3.2.0 available นะฮะคุณก็ไปโหลด patch นะครับตอนที่ลงคลิปนี้อาจจะเข้าเกมได้แล้วนะครับแต่มาสรุปดูกันก่อนเอาเรื่องหลักเลย Feature Addition and Change นะครับก็คือไอฟีเจอร์หลักนะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับผมมันมีโหมดเหรอมันมีเพิ่มอันนี้คือเพิ่มนะครับเพิ่ม New VS AI Game Mode นะครับ My League My League มันคือ Master League เหรอครับทุกคนเฮ้ยใช่เปล่ามันไม่มีภาพประกอบเนี่ย Add a new VS AI Game Mode เกมโหมดใหม่ My League คืออาจจะบางคนอาจจะเรียก Master League นะแต่คือเขาใช้คำว่า My League ครับผมเราสามารถที่เราสามารถที่จะเข้าไปร่วมแข่งขันในลีกจากทั่วโลกโดยใช้Dream Team ก็คือทีมของเราเองนะครับไปเล่น My League นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมยังไม่เปิดนะทุกคนนี้ผมตื่นเต้นเดี๋ยวรายละเอียดไปดูในเกมแล้วกันอันนี้ผมละไว้นะเอาแบบเอาเป็นหัวข้อไว้ก่อนแล้วกันนะครับยังไม่พูดถึงรายละเอียดเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับผมเพิ่ม Co-op Event อันนี้พูดไปแล้วนะครับผมอันไหนที่เคยพูดไปแล้วก็อาจจะไวๆหน่อยนะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนในเรื่องของranking นะครับการจับคู่ ranking นะปรับปรุงอันนี้พูดไปแล้วนะครับเพิ่มมินิเกมมีเพิ่มมินิเกมอาจจะแบบคล้ายๆกับ Match Pass ว่าเพิ่มอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นระบบเล็กๆน้อยๆใหม่นะเป็นมินิเกมเนี่ยเพื่อได้รับรางวัลเล็กๆน้อยๆทุกวันทุกวันนะครับไปได้รับ reward ทุกวันเลยนะอันนี้น่าสนใจครับผมเฮ้ยแล้วก็เพิ่มในเรื่องของอันนี้ใช้ GP นะอันนี้ใช้ GP อันนี้พูดไปแล้วนะครับอันไหนพูดไปแล้วก็ข้ามไปนะครับผมต่อสัญญาโดยใช้ GP นะครับ Online Match Number of User อ๋ออันนี้ก็เป็นท่าดีใจนะครับผมท่าดีใจเราสามารถกดข้ามฝั่งตรงข้ามได้มี limit 1ครั้งนะครับผมที่ไม่สามารถกดข้ามได้นะครับแล้วก็เราสามารถใช้ทีมของเรานะครับในโหมดฝึกซ้อมอันนี้พูดไปแล้วนะครับผมมันมีเรื่องของ Presentation ในการที่จะเซ็นนักเตะเฮ้ยมันมีการปรับเปลี่ยนหน้าเซ็นสัญญานักเตะเหรอหน้าเปิดแพ็คนักเตะอะครับผมมีการปรับเดี๋ยวสังเกตนะครับตอนเกมเปิดอันนี้ผมตื่นเต้นเพราะว่าตอนที่ทำคลิปเนี่ยเกมยังไม่เปิดนะย้ำอีกทีนึงนะครับผมแต่ตอนลงคลิปไปเนี่ยเกมมันจะเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมอีกทีนึงนะฮะแล้วก็ ปรับเปลี่ยน layout เมนูด้วย top menu อ่ะเอ้ยน่าสนใจเว้ย แล้วอันนี้น่าสนใจครับ อันนี้เวอร์ชัน mobile นะครับเพิ่มเติมนักเตะบางคนที่อาจจะไม่ได้มีเรื่องของplayer update live update rating นะครับผมให้มันสามารถที่จะมีผลกระทบกับ live update rating ด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอะไรนะไอเรื่องของ rating A B C D ด้วยนะนักเตะบางคนนะ some player นะครับผมก่อนอันนี้ไม่มีผลอันนี้มีผลแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเดิมแต่ว่าปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะเป็น implement ดีขึ้นก็คือเรื่องของเวลาเราไปเล่นอีเวนต์แบบทีมอีเวนต์น่ะที่เป็น full team อะไรต่างๆ แล้วนักเตะเราไม่พอมันจะมีตัวให้เช่าให้ยืมใช่ปะอันนี้ก็ปรับปรุงหน่อยเพิ่มเติมไม่รู้จะปรับปรุงเรื่องอะไรนะจะมี event condition ด้วยนะครับผมก็เงื่อนไขกิจกรรมต่างๆ นานานะครับโดย Player Bonus เนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนหน่อย อาจจะเป็นเรื่องของคะแนนนะครับอาจจะมากขึ้นนะครับคือเมื่อก่อนมันจะมีการ์ดพิเศษนะในเกมภาค PES มันจะมีการ์ด Feature Player Legendary เนี่ยมันจะได้โบนัส 2 เท่าอ่ะไม่รู้ว่าจะปรับเรื่องนี้หรือเปล่านะฮะการ์ดพิเศษจะได้รับมากขึ้นมากกว่าการ์ด standard หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันนะครับ เวลาการแข่งขันในสนามนะครับว่าเช่นนาทีที่ 67 68 อะไรเงี้ยนะฮะก็จะแสดงผลด้วยตอนที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับเปลี่ยนตัวสำรองนะครับก็แสดงให้เห็นด้วยนะครับผมตอนนั้นก่อนหน้านี้ไม่เห็นนะครับเพิ่มแสดงการระยะเวลาการแข่งขันในการหยุดด้วยนะครับก็เวลาสมมุติว่าแข่งไปนาทีที่ 75 นะครับผมแล้วกดหยุดเกมนะครับปกติเราจะไม่เห็นว่าตอนนี้มันนาทีที่เท่าไหร่แล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้อัปเดตวันนี้มันจะเห็นแล้วนะครับรวมถึงตอนที่เราเข้าไปเปลี่ยนตัวสำรองด้วยนะครับในช่องตัวสำรองนะครับเวลาปรับเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะเห็นด้วยว่าตอนนี้เราแข่งไปนาทีที่เท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับผมเป็นฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเข้ามาหรือเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นฟีเจอร์หลักเลยนะครับเป็นสิ่งที่ว้าวที่สุดนะครับผมในกลุ่มหัวข้อนี้นะครับผมต่อไป update and addition นะครับผมก็อัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมเอเชียนคัพนะครับนักเตะเอเชียนคัพ AFC เอเชียนคัพนะครับเพิ่มเข้าไป AFC เช่นเอเชียนคัพอันนี้สนใจอาจจะมีทีมใหม่นักเตะใหม่เข้ามานะครับแล้วก็ทีมซีรีส์ BTK ในลีกอิตาลีนะครับซีรีส์ B ใช่ไหมแล้วก็อัปเดต license นะครับผมก็เพิ่มลิขสิทธิ์เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ปรับปรุงเรื่องของไอเทมต่างๆในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น team data player photo อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะมีอัปเดตย้ายทีมย้ายทีมไหมช่วงนี้ไม่มีย้ายอาจจะแบบอัปเดตเรื่องของภาพโปรไฟล์รูปภาพโปรไฟล์นะครับ ค่าพลังนักเตะนะครับนักเตะบางคนอาจจะเปลี่ยนค่าพลังตัว standard ที่เรายังไม่ได้ซื้อนะที่เราจะซื้อใหม่แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อไปแล้วมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมลูกบอลนะครับผมโลโก้สโมสร stadium กราฟิกถ้วยรางวัลอะไรต่างๆนะฮะเสียงพากย์ต่างๆ ก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือ part 1นะครับเราไปดู part 2นะครับมาดู part 2นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของ gameplay แล้วนะครับผมปรับปรุง gameplay adjustment นะครับผมการจ่ายบอลอันนี้เขาแบ่งเป็นหมวดๆนะครับการจ่ายบอล AI Other ไม่มีการยิงไม่มีเกมรับนะครับมีแค่นิดเดียวเองว่ะ gameplay ปรับไม่เยอะนะครับไม่เหมือนกับรอบที่มันผ่านมาจะปรับ gameplay เยอะนะครับการจ่ายบอลก็จะมีในเรื่องของรายละเอียด ข้อนี้ผมคิดว่าน่าจะปรับเรื่องของการรับบอลนะครับเวลาจ่ายบอลไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของจับบอลไม่อยู่อะไรแบบนี้นะออกข้างหรือเปล่าแต่ผมเห็นพูดเขาพูดทำนองเนี่ยหลายรอบแล้วนะครับผมแต่เวลาเราจ่ายออกปีกออกข้างบางครั้งปีกก็ยังจับบอลไม่ได้อยู่นะครับผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะแต่มันก็สมจริงไหมมันก็สมจริงแต่ มันก็ไม่ควรบ่อยจะเกินไปบ้างนักเตะระดับอาชีพไปจ่ายบอลไปแล้วจับบอลไม่อยู่บอลออกข้างไปแล้วก็หงุดหงิดเหมือนกันนะถ้าเป็นบ่อยๆนะครับผมมีบ้างแต่อย่าบ่อยนะครับอันนี้ก็จะปรับเรื่อง passing การจับบอลรับบอลด้วยนะครับแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของการแทงทะลุช่องนึงฮะก็คือ through ball นะครับผม slow through ball เวลาเราไหลแทงทะลุช่องไปเนี่ยมันเบานะมันเบาแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้เล่นที่เตะนะเบาแล้วจากที่ได้รับ through ball เตะเบาอ่ะแบบไหลไปแล้วเตะเบาเตะส่งต่อมันจะเบาอันนี้ก็จะปรับปรุง passing มี 2 เรื่องนะครับผมอันนี้อาจจะมองนึกภาพไม่ค่อยออกหรอกเราก็จำไว้แล้วกันว่ามันมีหัวข้อนี้แล้วก็เดี๋ยวพอเข้าเกมไปเล่นเลยจะได้นึกออกนะครับว่าเขาจะปรับปรุงเรื่องนี้มันปรับปรุงจริงหรือเปล่านะครับมีผลมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วน AI นะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับอันนี้รู้แล้วนะครับเรื่องของ Superstar และ Legend นะครับระดับ 6 ดาวและ 7 ดาวก็จะปรับในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับให้มีน้อยลงนะครับให้มีน้อยลงเพื่อให้เปิดเกมรุกมากขึ้นสำหรับ AI bot นะเวลาเล่นกับบอทในบอทมันชอบครองบอลส่งย้อนหลังย้อนหลังอันนี้ก็จะปรับให้มันน้อยลงครองบอลน้อยลงแล้วก็เปิดเกมบุกไวขึ้นนะครับอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับส่วน other อื่นๆนะครับบอลนะครับบอลกระดอนนะครับอันนี้กระดอนเป็นลูกปิงปองนะผมอยากให้ปรับมากเลยนะครับอันนี้ก็จะปรับปรุงนะครับผม issue นะมันเป็น issue นะก็เวลาจังหวะบางจังหวะเนี่ยบอลมันโดนบล็อกใช่ไหมแล้วก็ดอนปุ้งกระปังกระปิ้งนะเหมือนเป็นลูกปิงปองบอลเด้งเยอะเกินไปอันนี้ก็จะปรับนะครับแต่ปรับเนี่ยมากน้อยแค่ไหนต้องดูในเกมอีกทีนึงว่ามันยังเด้งเยอะอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ดีครับผมปรับ cursor นะ cursor เปลี่ยนcursor change เวลาเนี่ยเวลาสวิตช์ตัวนะครับอันนี้เนี่ยต้องดูสังเกตนะครับเวลาเข้าไปเล่นเนี่ย cursor switch ฉลาดขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้เขาจะปรับด้วยนะครับโดยเฉพาะจังหวะเพื่อกองหลังแล้วหลุดเมื่อแต่ผมว่ามันดีขึ้นแล้วนะเดี๋ยวจะปรับให้ดีขึ้นหรือจะปรับให้แย่ลงอันนี้เนี่ยเพราะว่าปัจจุบันนี้รู้สึก cursor มันจะดีขึ้นนะแต่จะไวหรืออะไรเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบด้วยนะครับผมว่า patch ล่าสุดเนี่ยมันน่าจะลงตัวแล้วนะครับอันนี้ปรับอีกนะไม่รู้จะดีขึ้นหรือแย่ลงนะลองช่วยกันสังเกตนะครับใช้การปรับเปลี่ยนด้วยตัวเอง normal cursor change นะครับก็คือใครที่เล่นแบบเปลี่ยน cursor เองหรือ normal แบบ normal อ่ะแบบ switch normal อ่ะก็จะปรับตรงนี้ด้วยนะครับให้มันเหมาะสมไปในจุดเหมือนจะเลือกได้นะครับเหมือนจะเลือกได้ง่ายขึ้นนะเดี๋ยวลองไปดูนะครับปกติเรากดที่ปุ่มสวิตช์แล้วปัดไปทางซ้ายทางขวามันก็จะไปเลือกตัวใกล้ๆใช่ปะอันนี้เขาจะปรับให้มันดีขึ้นนะครับให้มัน smooth ขึ้นนะเดี๋ยวไปลองสังเกตดูนะครับแล้วบางครั้งนะครับมันก็จะมี error นะครับผมเปิดมาตั้ง <laughs> ผมพูดมาตั้งนานแล้วผมลืมเปิด cursor เมาส์ <laughs> บางครั้งมันจะมีแบบว่า bug เวลาแบบว่านักเตะเนี่ยวิ่งเข้าไปชนตะข่ายอะไรก็จะปรับแก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับมีการปรับเปลี่ยนมากมายเล็กๆน้อยๆในแต่ละโหมดนะครับซึ่งไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับว่าเพื่อให้มีประสบการณ์การเล่นที่ดีขึ้นนะครับสำหรับ global improvement นะครับแล้วก็อันนี้เป็น general fix นะครับผมก็คือเรื่องของ bug ต่างๆ เวลา return เกมเนี่ยมีโหมด error เนี่ยมันขึ้นเนี่ยบางคนว่าจัดทีมแล้วมันเด้งไปหน้า home แล้วมันขึ้น error เนี่ย0020แล้วเนี่ยเขาก็แก้ไขให้ด้วยนะครับผมรวมถึงพวกแอปมัน crash คือแบบว่าเปิดเกมแล้วหลุดแล้วเด้งอะไรเงี้ยอันนี้เขาปรับตามปกตินะอันนี้คือปรับปรุงตามปกติเลยในหัวข้อสุดท้ายนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนอกเหนือจาก ที่ผมทำคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจนะฮะมากที่สุดเนี่ยเห็นว่าน่าจะเป็นอันนี้ PS4 PS5 นะคืออัปเดตเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับแต่เขาแยกหัวข้อไปแต่บางอย่างรายละเอียดเนี่ยอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ภาพรวมจะใกล้เคียงกันใครที่เล่นหลายเวอร์เล่น PS Steam PS4 PS5 เนี่ยเข้ามาดูคลิปนี้ก็ได้เหมือนกันมันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ gameplay อาจจะปรับไม่เหมือนกันมากนักนะครับแต่เรื่องของฟีเจอร์หรือฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเหมือนกันหมดนะครับไอสิ่งที่ว้าวแล้วน่าสนใจมากๆนะครับก็คือ My League นี่แหละครับผม Add a new VSAI Game Mode My League My League คือลีกของเราหรือว่า Master League ในอดีตนะครับผมแต่รูปแบบมันจะเหมือน Master League ในอดีตมากน้อยแค่ไหนต้องรอดูนะครับตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ย้ำอีกทีหนึ่งเกมยังไม่เปิดผมก็เลยตื่นเต้นก็เลยว้าวบางคนมาดูคลิปนี้ย้อนหลังเนี่ยพี่ไม่เห็นว้าวตรงไหนเลยพี่ไม่รู้หรออะไรเงี้ยผมยังไม่รู้ตอนนี้เกมยังไม่เปิดนะครับมีกดเข้าเกมมายังไม่เปิดนะเพราะเปิดลงคลิปแล้วเกมอาจจะเปิดนะครับก็ลองไปสังเกตดูนะครับสิ่งที่ผมพูดไปในแต่ละข้อเนี่ยครับผมมันมีปรับเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเกมเปิดเดี๋ยวผมจะรีวิวโหมด Master League ก่อนเลยนะครับผมน่าสนุกหรือเปล่านะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งมาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ